สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์วันนี้ SET ลงแรงนะ volume ก็เยอะเลยนะครับ เออ อันนี้มาดูนี่ครับ week week day นะนี่ trend line นะครับ หลุดมันอย่างเงี้ยมันมันหลุดแล้วนะครับ แต่ถ้า week เนี่ยถ้าคุณดูนะครับ ผมคิดว่าตรงเนี้ยแต่ก่อนมันเกิด divergence นะตอนนี้มันไม่ได้เกิดนะครับ week ไม่มีอะไรเสียนะ week ผมว่ายังโอเคอยู่แต่ถ้าเราย่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเห็นชัดๆเลยนะครับว่าคราวนี้แนวรับถัดไปเนี่ย หนึ่งหกแปดหนึ่งนะอย่าให้หลุดนะครับหลุดแล้วก็คือจุดเนี้ยคือสังเกตไหมมันจะมีประมาณนะครับ สอง สองครั้งสามครั้งแนวต้านครั้งที่แล้วตอนนี้แนวต้านนี้เป็นแนวรับนะ แล้วนี้แนวรับครับ อ่านี่เป็นแนวรับเท่ากับก็มีประมาณ สามสี่ จุดตรงเนี้ย ถ้าหลุดผมว่าแย่มากคือตอนนี้ทรงมันเริ่มเริ่มจะ ไม่ดีแล้วตอนนี้ที่เคยบอกมันเกิด divergence เล็กๆนะฮะ ใน week เนี่ย ผมคิดว่า มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะตอนนี้แต่มันคือข้อเสียคือมันหลุด uptrend line ไปแล้ว หนึ่งหกแปดสองนะครับแปดสามประมาณแปดสองเนี่ยอย่าให้หลุดเด็ดขาดห้ามหลุดถ้าพรุ่งนี้นะ ทีเฟกมันก็รูปร่างคล้ายๆอย่างนี้แหละครับไม่มีอะไรแต่ทรงเนี่ยผมคิดว่าถ้าคุณจะเล่นรอเด้งนะครับ เหมือนพูดถึงทีเฟกนะเราไม่ได้เล่น SET นะ ถ้า อาร์ เอส ไอ ลงมาสัก ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบเนี่ยประมาณยี่สิบห้าเนี่ยผมว่าน่าจะมีเด้งแรงนะแด้งเร่งปัญหาคือเด้งแล้วไปไหนเด้งเพื่อขึ้นหรือจะลงต่ออันนี้บอกไม่ได้อย่างที่บอก SET เนี่ยยังดูดีอยู่นะครับไม่ใช่ดูดีดูดีกว่าคนอื่น อย่างพวกอินโดก็ดูดีนะฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นเราก็ไม่ได้กล่าวไม่ได้พูดพูดถึงนะเพราะเราจะไปตามพวกฮั่งเส็งใช่ไหมฮะ ฮั่งเส็งก็ไม่ได้แย่นะครับ อืมฟิลิปไอเนี่ยนิเคอีนี่ไม่ได้เรื่องเลยคนละเรื่องนะโซลนี่ไปเลยนะครับโซลนี่ก็แย่มานานแล้วฮั่งเส็งเคยแย่มาก่อนแล้วตอนนี้ก็เริ่มจับกลับจะมาโอเค น่าจะมีอังกฤษประเทศเดียวนะถ้าจำไม่ผิดนะ ยู เค ที่รูปร่างดีเหมือนเราคล้ายๆเราแต่ไม่ใช่บอกว่า รูปร่างมันดีมันจะไม่ลงนะครับมันมันเวลามันลงมันไม่มีผลอย่างวันนี้มีคนถามว่าสองสองสามคนโทรมาถามว่าทำไมลงผมก็ตอบทุกๆครั้งไม่รู้ ปัญหาคืออย่างนี้นะครับเวลาหุ้นลงอ่ะหรือขึ้นไม่ต้องไปหาเหตุผลนะ คือไม่ต้องไปไม่ต้องไป ไปเสิร์ชข่าวอะไรหรอกครับก็เราก็หน้าที่เราคือทำยังไง วันรุ่งขึ้นหรือณปัจจุบันอย่างเช่นว่ามันลงมาตอนบ่ายสามบ่ายสี่ณจุดนั้นเราจะทำยังไงจะซื้อจะขายอะไรนึกออกไหมครับคือ ไปหาก็เท่านั้นแหละเสียเวลาเปล่าๆผมก็บอกเพื่อนไปว่าจะไปหาเลยถึงเวลามันก็ เนี่ยมันลงมาก็มีแนวรับแนวต้านของมันนะครับหาไปก็เสียเวลา มันอาจจะลงด้วยเหตุผลของมันหรืออะไรมันเราไม่มีทางรู้ได้นะว่าในประเทศนอกประเทศ โอเคนะครับก็ ก็ตามวิธีไปตามระบบอะไรเงี้ยอย่าให้รู้ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกแปดสองนะ หลุดนี่แย่มาก แต่ผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะ อีกแค่อะไร สิบสองจุด ไม่แน่นะ พรุ่งนี้เปิดมาอาจจะเขียวปื๋อเลยก็ได้นะครับ มันไม่ได้ไม่ได้มีอะไร อันนี้มาดูตัวนี้แล้วกัน ZIGA นี่นะครับ week week ทรงไม่ดีแล้วนะ แต่สังเกตไหมโอ้โห ไส้ยาวมาก อย่าดู หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะ เนี่ยครับ ลงมันตรงนี้พอดีนะ แปะปุ๊บ วันนี้ก็ดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ลงมาต่ำ แต่ก็เด้งขึ้นไปได้นะ สองชั่วโมงก็มีสี่แท่งนะ วันนี้ตอนแท่งตอนก่อน สิบเอ็ดโมงมั้ง เนี่ยลงมาถึงน่าจะเกือบฟอร์นะครับ ลงมาปิดเกือบจะปิดแกป คือตรงนี้ก็เป็นแนวรับธรรมชาติ ถ้าพรุ่งนี้ไม่แน่นะ มันอาจจะเล่นสั้นๆได้นะ ถ้าจะเล่นนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอะ มีคนถามว่าแนวรับมันก็อยู่ตรงนี้นะ แต่เพียงแต่ว่า กล้าเล่นไหม จริงๆมันก็ถ้ามันหลุดตรงนี้ไปนะ พรุ่งนี้นะครับ สิบสามจุดหก คุณก็ต้องโยนทิ้งนะ ไม่มีอะไรมาก แล้วมันก็จะไปปิดแกปตรงนี้นะฮะ สิบเอ็ด ก็คือที่มันกระโดดขึ้นมา ก็ระวังละกัน อันนี้ถ้าคนชอบบางคนก็ชอบนะครับ อะไรหุ้นหนึ่งเสี่ยงๆอย่างเงี้ยมันบอกหัวใจมันสูบฉีด เออ จริงๆคุณไปออกกำลังกายก็ได้นะ ไปวิ่งอะไรเงี้ย เอาสักเพชรห้า เพชรหกเงี้ย หัวใจก็สูบฉีดแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องมาเล่นตัวที่มันปื๊ดป๊าดอย่างนี้ก็ได้นะ โอเค อันนี้ผมว่า อ่า ลงมาอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าจะเล่น อ่า ไม่ได้ ไม่ได้เอารวยนะฮะ มันคงไม่เล่นพวกนี้มันคงรวยยากนะครับ แต่ถ้าเอามันน่ะ ชอบ ผมว่าน่าจะเล่นได้นะ เอ่อ ถ้าทะลุพวกเนี้ย เอ่อ อย่าผมย่อยไป สามสิบ นาทีเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ทางซ้ายเป็น สามสิบ เนี่ย ถ้าเบรก สิบเจ็ดจุดเก้า จริงๆ อืม เนี่ย เบรกตรงนี้ไปนิดเดียวนะนะ ผมว่านะ สิบเจ็ดจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย หรือ สิบเจ็ดจุดสี่ ผมว่าน่าจะ follow buy ได้นะ แต่ถ้าจะชัวร์ก็ต้องไปยอดนี้นะ สิบแปดจุดสาม อ่า ก็ลองดูเองแล้วกันนะครับ ผมก็บอกได้แค่นี้ มันมีคนถามมาว่า แต่มันเสี่ยงมากนะ มันอยู่ UPA แค่รูปร่าง UPA ก็ อืม อืม เกือบจะเหมือนกับ ZIGA นะ แต่มัน UPA รูปร่างโอเคกว่า ดู ดูดีกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็มันก็อยู่ใน overbought เหมือนกันนะ สังเกตไหมครับใน UPA อันนี้ไม่ต้องดู สองชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันตัวเล็ก เนี่ย เนี่ยจุดวันนี้ถือว่าทำใช้ได้นะ แต่ผมว่า ร้อยมันย่อหน่อยละกัน ย่อแถวไหน เพราะว่าผมว่า หกสิบ ตังค์กับ ห้าสิบแปด ตังค์ประมาณนี้ ห้าสิบแปด หกสิบ ตังค์น่าจะเป็นจุดที่รับได้นะ แล้วรอดูอีกที คือพวกพวกนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ซื้อมันก็ไม่เป็นไรนะ ถึงมันจะวิ่งขึ้นไปนะครับ ไม่ต้อง มันจะต้องเล่นจุดที่เรามั่นใจว่าเรา เราจะมีโอกาสได้มากกว่าเสีย อ่าถ้ามันจะมีจุดจุดจุดนั้นนะครับเช่นว่ามันลงมาที่แนวรับแล้ว อาร์ เอส ไอ มันอยู่ต่ำๆอย่างเงี้ยอยู่ที่ห้าสิบหรือต่ำๆนะครับห้าสิบหรือสามสิบอย่างเงี้ยยี่สิบอ่าจุดนั้นเนี่ยมันจุดที่โอเคถ้าลงก็คงลงไม่ได้เยอะนึกออกไหมครับ แต่ผมชอบนะที่มันลงมา อาร์ เอส ไอ ห้าสิบมากกว่าลงที่ยี่สิบนะฮะเพราะยี่สิบ อาร์ เอส ไอ ลงมายี่สิบแสดงว่ามันเป็นขาลงไปแล้วแต่ห้าสิบเนี่ยกำลังอ่าเขาเรียกอะไร ปรับฐานอะไรขึ้นต่อนึกออกไหมครับอ่ามาดู True แล้วกัน True วันนี้เสียหายนะครับ เนี่ย volume วันนี้มากกว่าวันที่ขึ้นไปเมื่อวานนี้แล้วปิดอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยทรงถือว่าไม่ดี แต่ผมคิดว่านะ มันไม่ได้มันก็ยังไม่ได้แย่อะไรนะฮะไอ้ที่ลงมานี่เราก็ไม่รู้ ไอ้ที่ขึ้นไปวันก่อนที่เล่าให้ฟังนะครับ ผมก็ไม่รู้นะมันขึ้นไปเพราะอะไรนะ เพราะว่าไอ้ตั้งโต๊ะมันซื้อ ห้าศูนย์เก้า ใช่ไหม ห้าจุดศูนย์เก้า มันลากเข้าไปก็งงเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าโอ้โหหรือมันเปลี่ยนวิมันเปลี่ยนไอ้ราคาใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือจะทำอะไรก็ไม่ทราบ หรือลากไปเพิ่มทุนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ แต่วันนี้มันกลับมามันคงไม่ใช่มันคงราคานั้นแหละ โหดมากนะครับ ดีแท็กก็ลงนะ แล้ว volume ดันดันมากกว่าวันวันศุกร์อีก ถ้าคนดูแท่งเทียนเงี้ยถือว่าเสียแล้วนะครับ แต่ในวันเนี่ยไม่ใช่มันมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะสำหรับผมนะ แต่มันคือว่ามันอาจจะโดนทำลายล้างด้วยแท่งนี้หรือเปล่า ต้องดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ ใน week เนี่ยโอเคลงมาผมชอบเลยนะ เอาให้หนักๆ ถ้าลงมาได้ขนาดนี้ก็ดีนะ สี่บาทหกสิบอะไรเงี้ย แล้วมาตั้งฐานกันใหม่นึกออกไหมครับ มันไม่ได้แย่นะถ้าคือมีคนบอกว่า โอ้โหลงโหดร้ายจะเป็นตายก็เวลาดูมันขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอย่างนั้น เวลาลงก็ต้องลงอย่างนี้นึกออกไหมฮะ ไม่ใช่ว่ามันขึ้นไปอย่างเงี้ย จากห้าบาทไปเกือบหกบาท ใช้เวลาสักสิบวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลามันลงลงวันเดียวเงี้ยเลยโหดร้ายนี่มันก็ขึ้นวันเดียวลงวันเดียวเหมือนกันนึกออกไหมครับ อย่างเงี้ย อ่า อาร์ เอส ไอ ในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีลงมาละ เหมือนกับแนวรับนี้จะเอาไม่อยู่นะ เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมว่าสี่ สี่แปดอะไรอย่างเงี้ย สี่เก้าห้า สี่เก้าศูนย์ อาร์ เอส ไอ จะต่ำๆอย่างเงี้ยพอเล่นได้นะ เล่นเล่น rebound สั้นๆ จริงๆมันก็ไม่ใช่ rebound นะ ผมยังมองทั้งก้อนเนี่ยยังเป็นขาขึ้น sideway sideway up นิดๆนะ ไม่ได้เป็นขาลงนะ ผมไม่ได้คิดว่าเทรนมันเสียนะ มันข้อเสียคือ volume มันเยอะไปหน่อยนั่นเอง เอามาดู CPF อ่า ก็มาจริงๆนะ CPF แต่คราวนี้ เนี่ยทรงเนี่ยนะครับ ดูดู week นะ week ยังไม่สวยนะ ตราบใดที่มันยังไม่ทะลุยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้านะครับ หรือยี่สิบเจ็ดห้าศูนย์อันนี้มาดูสองชั่วโมงแล้วกัน อันนี้สำหรับเล่นแบบเล่นรอบนะฮะเนี่ยนะมันต้องมัน อาร์ เอส ไอ มันสูงๆเนี่ยมันงั้นก็ต้องร่วงลงมานะครับ ผมว่าไม่แน่นะ ถ้าพรุ่งนี้คุณตั้งดีๆยี่สิบหกบาทอาจจะได้นะ อ่าเราได้ก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะไปหรือเปล่า บอกไม่ได้นะครับว่าแต่ทรงมันไม่ได้แย่ผมว่าทรงอย่างเงี้ยสวยเลยแหละ วันนี้วอลุ่มก็มีนะครับ ถ้ารับได้ก็รับนะยี่สิบหกผมว่าไม่แน่ วันนี้ผมว่าก็ขายไปดันได้ก็โอเคนะไม่เป็นไรแล้วก็พรุ่งนี้ไปรับใหม่ถ้าได้นะครับ อืมวันนี้ หลังๆเนี่ยมันจะมา CPF มา ซี พี แอล มาคู่กันไม่รู้มีอะไรนะแต่ ซี พี แอล ทรงสวยกว่านะวันนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับเคยพูดไปเมื่อวันพฤหัสนะ มัน break high ใน มัน break high กันตรงเนี้ย เบรกไปแล้วมันก็เลยวิ่งเรื่อยๆนะครับ ส่วน IVL เนี่ยเสียหายหมดเลยเนาะ เนี่ย IVL เคยพูดไปทีหนึ่งใช่ไหมว่ามัน จริงๆผมไม่ได้มองตรงนี้ไม่ได้เกิด divergence นะจริงๆมันก็เกิดแหละแต่เพียงแต่ว่า มันยังไม่เด่นชัดมากพอนึกออกไหมครับเพราะว่า มันไม่ใช่เป็นก้อนอย่างนี้อย่างนี้ไงมันมันก้อนติดกันอย่างเงี้ย จริงๆตามหลักการผมไม่รู้นะว่าตามทฤษฎีมันมันใช่ไหมจริงๆมันก็ ผมคิดว่าน่าจะนับแหละแต่สำหรับผมคิดว่ามันยังไม่แน่นพอแต่ว่าได้ดัน วันนี้มันก็ออกอาการแหละวันนี้พอนี้เละเลยนะครับเนี่ยลงมาแนวรับพอดีเลยนะ ถ้าพรุ่งนี้เอาไม่อยู่นะจริงๆเนี่ย IVL นะครับ มันดูตั้งแต่ตรงนี้ตั้งเช้ามาคุณต้องหนีแล้วเนี่ยเนี่ยนึกออกไหมครับ ตรงนี้มาแนวรับพอดีถ้าไม่อยู่โอ้ยพรุ่งนี้เปิดกระโดดแก๊ปอีกทีหนึ่งสี่สามเจ็ดห้า เวลาขึ้นนี่ช้ามากนะลงที่นี่สองแท่งเองนะ จะเหมือน เอส ซี เอ ป่ะไม่รู้นะครับ แต่กราฟ week กราฟ day ยังยังโอเคอยู่ไอ้กราฟ week ยังสวยอยู่นะครับ อืมแต่ทรงผมว่าไม่ชอบนะนะอย่างเงี้ยจริงๆผมชอบ True ยัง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 มากกว่าอีกนะ CPF อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเล่นลงหนักแล้ว volume มากกว่าวันก่อนเยอะเลยดูดิครับเหมือนกับเอาสามวันมารวมกันนะเท่ากับวันนี้วันเดียว volume มหาศาล อ่าระวังไว้หน่อยแล้วกันอย่าดูสองชั่วโมงนี่ครับ เออสองชั่วโมงอ่ะเด้งเด้งนะสั้นๆนะไอ้ไซมันต่ำๆละ เอออย่างเงี้ยมีมีโอกาสเด้งนิดนึงแต่ผมคิดว่าเด้งแล้วลงต่อมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับดู SCB SCB จริงๆอ่ะ อ่านี่มีคนถามมานะครับจริงๆผมชอบ KBank นะ KBank ทรงสวยมากนะครับแต่วันนี้ก็ยังโอเคอยู่นะทรง KBank แต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับ SCB ทรงอ่ะไม่ได้ไม่อย่างที่บอกนะไม่ได้เรื่องเลยผมว่า บี บี แอล ยังยังดูดีกว่านะหลังๆนี่นี่ลงมาแนวรับเป๊ะนะครับสังเกตไหมแนวรับนี่หนึ่งสองสามสามสี่ครั้งเนี่ยอันนี้ก็จะต้องเป็นแนวรับที่แข็งนะครับ ตรงนี้เลยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าประมาณเนี้ย ถ้าเอาไม่อยู่ ผมว่า โดนตกลงมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดลงมาปิด gap เลยเหรอเนี่ยเนี่ยร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้ามันเป็น gap นะที่กระโดดขึ้นมาตอนตอน Bitkub อ่าถ้าจะเล่นนะผมว่าไปเล่น KBank ดีกว่านะครับ ตี trend line มันก็ผ่านมันก็จบไปแล้วแหละ แต่ทรงมัน เนี่ยผมไม่ชอบแล้วมันมันต่ำกว่าห้าสิบมาแล้วนะครับ ใน week เนี่ย เนี่ยฮะเกิด ตรงนี้ไม่ได้เกิด divergence นะ แต่ตรงเนี้ยเกิดเห็นไหมครับ K-Bank ไม่ได้เกิด divergence เลยนะครับ ในใน week เคลียร์ได้รู้สึกรู้สึกจะไม่ได้เกิดนะ เคลียร์ได้เนี่ย SCB เกิดแล้ว แต่มันอย่างที่บอกนะ divergence ไม่ได้บอกว่าเกิดแล้วมันจะต้องลงนะ มันแค่เตือนแล้วว่าเฮ้ยมันเยอะไปแล้วนะ คุณระวังระวังแค่นั้นเองนะครับ อาจจะเกิดสามครั้งสี่ครั้งก็ได้ ตัวใหญ่ๆผมว่าสามครั้งพอ อันนี้สองนี่เกิดมาสอง สองจุดหนึ่งช่วงเวลานะฮะ ระวังไว้นะครับ ก็ไม่แน่นะ อาจจะมาเจอกันที่นี่นะ ร้อยยี่สิบ ต้นๆ มาดู ที พี ไอ โพลีน วันนี้ volume มานะ ไม่มี วันนี้ที่ไม่มีอะไรนะครับ ให้ดูเฉยๆว่าเนี่ยพอ volume มันมา มันก็อาจจะมีอะไรแปลกๆ แต่ทรงยังไม่สวยนะ ทรงไม่ได้เรื่องนะครับ แต่หุ้นอย่างเงี้ยที่มันไปกองอยู่ข้างล่างนานๆเนี่ยนะครับ อาจจะอาจจะเออเรื่องนิดนึงนะเนี่ย มันใกล้แล้วนะครับ คุณเห็นไหมเนี่ยมันใกล้จะเบรกแล้วเนี่ย อีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ย เออแต่มันจะมีปันผลไม่รู้ดิ มันเพราะว่า volume มาเพราะปันผลเปล่านะเพราะปันผลดี เนี่ยใกล้นะครับ แต่ทรงถือว่ารูปร่างยังไม่ดี ก็ให้ดูไว้เฉยๆนะ ADVANC นี่ไง ADVANC ที่เคยบอกนะครับ Divergence ชัดเจน เมื่อบอกไปว่าวันอาทิตย์วันพฤหัส เอ้ยพฤหัสใช่ไหมว่ามันเกิด Divergence ตรงนี้นะอาจจะเป็นจุดสูงสุดของรอบนี้แล้วนะครับ อาจจะนะ ที่เกิดอย่างเด่นชัด ถ้าลงมาเนี่ยแนวรับใน week เลยนะครับ สองหนึ่งแปด ก็คือวันนี้ห้ามหลุดต่ำกว่านี้นะครับ หลุดต่ำนี่แย่นะ ถ้าคุณตี trend line นะครับ ตีแบบกว้างๆเนี่ย มันก็จะมีจุดๆตรงนี้นะ สองสองก่อนนะครับ กับ หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด ประมาณนี้เอาลองสองเอาให้อยู่นะ ทรง ถ้าถามว่ามีคนถามว่า ADVANC เนี่ยมันทรงเสียไหม โอเค มันก็ใช้ได้ แต่ volume มันไม่ได้เยอะวันนี้ ข้อดีอย่างหนึ่ง เอารอแล้วกันผมว่านะ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับ ถึงแม้จะดูทรงสำหรับผมว่าผมโอเคนะ ดีกับ IVL เนี่ยครับ อ่า ร้อยยี่สิบได้ลงได้อีกสักนิดนึง ลงได้อีกสักผมว่าเนี่ยอาจจะเนี่ยสองสองหนึ่ง สองสองสาม อะไรเงี้ย รอดูนะครับ BROOK BROOK ตั้งแต่มันมัน break down trend ไอเนี่ยเนี่ย up trend line ตรงเนี้ยมันก็ส่งเสียแล้ว แต่พอมาเจอตรงนี้ โอ้โห ผมว่า เออ week เออ week ยังใช้ได้ เพียงแต่ว่าปรับฐานหนักไปหน่อย ถ้าหลุด เก้าสิบ ตังค์ ทุกอย่างเสียหมดนะครับ เก้าสิบ ตังค์นี้เป็นอะไรที่ผมว่ามันแน่นมากนะ คิดว่า ไม่น่านะ ถ้าถ้า SET ยังดีๆอยู่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย โหถ้าหลุดไปนี่เลิกเล่นเลยนะครับ รอไปข้างล่างเลยนะ ทรง week มันยังมันยังไม่ได้แย่แต่ยังไงนะ ก็เกิด divergence เห็นไหมครับ ทุกตัวคล้ายๆกันเนี่ย นี่เกิดสามช่วง อันนี้ไม่ได้เกิดนะ เกิดแค่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ในใน week อ่ะ อ่า ก็ผมว่ารอ แปดสิบเก้า เก้าสิบ ก็ได้นะ แต่ถ้าหลุดเลิกนะครับ มาดู BEC อ่า นี่ปันผลมันเอ้ยพี่ผลประกอบการมันดีนะ ทรงเนี่ย ถามว่าเกิด divergence ไหม ไม่เอ่อไม่ได้เกิดนะ เคลียร์ น่าจะเคลียร์ได้นะ ราคานี้ แต่ถามว่าน่าเล่นไหม เออ volume มาผมว่า อืม ถ้าดูสองชั่วโมง อืม โมเมนตัมก็ดูดีนะ ผมว่าไม่แน่ไม่แน่นะ พรุ่งนี้ก็อาจจะเล่นกันอีกอีกวันหนึ่งก็ได้นะ แต่ถ้าถ้าจะให้ดีต้องเบรกตรงนี้นะ แนวต้านใหญ่ สิบห้าจุดแปด สิบห้าจุดเก้า ประมาณนี้ ถ้าผ่านได้สวยนะครับ แต่จะผ่านหรือเปล่าไม่รู้นะ เออลองดูนะครับ เออมันมีเว็บแนะนำนะครับ อันนี้เป็นของ ทีวีดิจิตอลนะครับ อันนี้เกี่ยวกับพวกเนี้ยผลประกอบการเขาก็มีนะ อันนี้พอดีผมรู้จักมาแล้วก็เขามีข้อมูล พวกเนี้ยเชิงลึก อ่า เป็นของอะไรนะ ที่เกี่ยวกับ อ่า อะไรนะ นิวเซนเนี่ยใช่ไหมฮะ ที่จ่ายปีหนึ่งเท่าไหร่ ผมว่า น่าจะแปดล้านห้าเลยมั้งค่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่แพงมากอะ รู้ว่าพวกข้อมูลพวกนี้ เรตติ้งเนี่ย เนี่ยลองไปอ่านดูนะ เกี่ยวกับพวกนี้ เขาก็มีข้อมูลดิบอยู่ พวกทีวี พวกอะไร พวกเวิร์ก พวก เอ็ม คอร์ด พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ย เนี่ย นี่คือต้นกำเนิดของที่ ที่ทุกคนเอามานะครับ ที่เขาไปเอามาหนังสือพิมพ์ต่างๆนี่เนี่ย เรตติ้งพวกเนี้ย เนี่ย คนเนี้ยช่องเนี้ยเป็น เขาเป็นคนทำนะครับ ทั้งหมดเลยได้มาเป็นข้อมูลดิบแล้วเขามาแปลง แล้วส่วนใหญ่เขาก็มา บางคนก็ให้เครดิตนะ ส่วนใหญ่เขาก็ให้นะครับว่าเอามาจากอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนึกออกไหมครับ เรตติ้ง ลองดูแล้วกัน อันนี้เขาเขียน เกี่ยวกับ เอ็ม คอร์ด เอ้ย ไม่ใช่ BEC อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอก แต่มันเขาให้สำหรับคนที่ เป็นพวกเอเจนซี่อะไรดูนะ ไม่ใช่คนเล่นหุ้นนะฮะ เพราะมันไม่ มันคนละแบบกัน แต่ก็คุณก็อ่านเล่นดูก็ได้นะ ให้เอเจนซี่ให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาสนใจพวกนี้มากกว่า จะได้ลงโฆษณาช่องไหน เรตติ้งเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค อันนี้ก็โชคดีแล้วกัน อันนี้ SET ก็ระวังนะ แต่ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับ ถ้ามันยังไม่หลุดอย่างที่บอก แปดสิบสอง อ่ะ ผมว่า อ่า ขาขึ้นก็ยัง ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ แต่ถ้าหลุด แปดสิบสอง เมื่อไหร่ ตัวใครตัวมันนะครับ แต่ข้อเสียวันนี้ volume มันเยอะไปหน่อยหนึ่ง เออโอเคนะครับ แต่ละตัวนี่หนักๆนั่นเลย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ